สวัสดีครับพี่น้องปกไปชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับวันนี้ก็ค่ำวันที่ บ่ายวันที่22ครับประมาณ4 โมงแรงกว่าโอ้ลมสนั่นหวั่นไหวครับลมสนั่นหวั่นไหว เมื่อกี้เพิ่งไปเอาสองห้องให้ดำทมินหางยาวลงครับพี่น้องหลังจากปล่อยมาราธอน ก็ตามนัดครับผม เอาจุฬาออกมาปล่อยครับนู่นอยู่ข้างหลังผม ต้องบอกว่าจุฬาตัวนี้ก็ประสบการณ์เนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะครับโชคโชนครับผม ผมใจร้อนเองเลยครับผมเห็นว่ามันสวยก็เลยเอามา test ตอนช่วง ประมาณวันที่ 16-17 เนี่ยที่ ลมล่างไม่ค่อยมีครับใจร้อน ลมล่างไม่ค่อยมีเอามาปล่อยบ่ายๆ จับซัดไปก็โอ้โปะปะโปะปะหักแซวซะเลย หักแซวซะก็มาทดลองมาเรื่อยๆทดสอบมาเรื่อยๆครับ จนมาได้ทรงสุดท้ายครับหัวก็หัก เป็นว่าว ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรครับตั้งชื่อไอ้หัวตู้แล้วกันไอ้หัวตู้นะครับหัวสั้นหัวตู้ เคผมไปดู detail ว่าวกันครับว่ามีอะไร นี่ครับพี่น้องตัวว่าวครับผมตัวว่าว วันนี้ใส่สนูหวายหินอาจารย์บุญสมครับ ไม่เคยใส่ขึ้นสักทีครับหวายหินใบนี้ นี่ครับ ทำการเคลือบเทปใสอย่างดี เคลือบเทปใสครับ เคลือบเทปใสเพื่อป้องกันแตกครับผม สำหรับคันธนูคันนี้ก็คัน2 เมตรครับ คัน2 เมตรซึ่งมีความแข็งสำหรับใบหวายครับ ทำการอะแดปหัวสนูนิดนึงครับ ผมยังไม่เคยแกว่งครับพี่น้อง ใส่ว่าวไม่เคยแกว่งดู ว่าเสียงคุณภาพจะเป็นไงครับพี่น้อง ตอนผมขูดใบออกนิดนึงเนี่ยมันก็เสียงดีอยู่ครับผมเสียงดีอยู่กลายเป็นว่าหัวกุดแล้วผม กลายเป็นว่าไอ้หัวตู้แล้ว โอ้ประสบการณ์โชคโชนครับไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูตอน test ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูตอน test หักครั้งที่หนึ่งครับ ซัดตอนแรกหักปีกตรงนี้ หักแล้วก็ดามครับผม ข้างนี้ก็หักด้วยกันครับ ดามปีกด้านนู้นแล้วก็ เอามาซัดใหม่ครับ ปรากฏว่าหักด้านนี้ต่อครับผมไม่น้อยหน้ากัน หักสองละ เรายังมาหักไปครับ <laughs> หักไปเป็นหักสามครับผม หักครั้งที่สาม ไม่พอพี่น้อง test ไป test มา จุดสำคัญเลยหักตรงกลางครับเป็นหักดอกที่สี่ครับผมทำการดามเรียบร้อยแล้วหักดอกที่สี่ เอามาจับซัดอีก ไม่ขึ้นอีกครับเพราะว่ามันปีกแข็งครับมันขึ้นอยู่พี่น้อง มันขึ้นอยู่แต่ว่ามันปีกแข็ง กว่าปีกมันจะผ่านการนวดกว่าว่าวจะขึ้นครับใช้เวลานานมาก หักตรงนี้ยังไม่พอพี่น้อง มาหักดอกสุดท้ายหักที่หัวครับ หักที่หัว พอหักที่หัวปุ๊บผมก็เลยเอาหัวออกไปเลยครับ เอาหัวออกทำหัวสั้นครับผม มา ผม test ดูวันนั้นมันขึ้นแล้วพี่น้อง test วันนั้นมันขึ้นเรียบร้อยแล้ว มาดูครับ ปล่อยซอดแจ้งซะเลยวันนี้ ซอดแจ้งมาราธอนพรุ่งนี้บ่ายๆเขาเอาลงครับถ้ามันขึ้นดีนะ แต่ว่าหัวสั้นๆแบบนี้ผมจะบอกพี่น้องว่า สายนี้โคตรสายเลยครับสายเลย สายดุกดิกดุกดิกครับเราก็จะได้เสียงสนูที่หลากหลายครับ สมมุติว่าสนูที่เราใส่มันเสียงดีนะ เสียงมันจะออกหลากหลายครับว่าวจุฬามันสาย โอเคพี่น้อง ปล่อยเชือกไว้ละนู่น เอาไปมัดแล้วก็จับซัดเราเลยครับผม ไอหัวตู้เมตร80จวด ครับตอนนี้ไอ้หัวตู้ก็มาถึงฐานปล่อยจรวดแล้วครับผมเพื่อที่จะจับซัดครับลมแรง ลมแรงเพื่อที่จะจับซัดนู่นครับสนูหวายใบเบลเลอร์เลยครับผม ของแท้แน่นอนจากอาจารย์บุญสมครับเฮียบุญสม มาฟังเสียงหวายกันครับว่ามันจะดังไงครับถ้ามันไม่ดังก็คงเป็นเพราะผมแหละครับผม เป็นเพราะผมนั่นแหละถ้ามันไม่ดัง ใส่เขาไป12เส้น ไม่รู้จะได้กี่ชั่วโมงครับเจอลมโหด ถูดินน้ำมันถักเขากันขาดอย่างดีโอเคครับ ร้อนลนละ อยากลุยเต็มที่ละ ไอหัวตู้พร้อมที่จะขึ้นละโอเคครับขออนุญาตผูกเขาครับพี่น้อง อุ้ย พอสนูลั่นแล้วหนักหัวเหลือเกินครับ พอสนูไม่ลั่นแล้วขึ้นตรงที่รี่เลยครับผม ตรงที่รี่เลย ต้องเอาลงใหม่ครับพี่น้องเอาลงใหม่ขยับหัวลงอีก ขยับหัวลงอีกครับผม ดูว่ามันเอียงทางด้านนู้นเลย หนักหัวอย่างหนักเลย รู้จะเอียงอีกหรือเปล่าครับรอบนี้ วันที่ผมเอามา test อ่ะผมไม่ได้ adapt ครับ ไม่ได้เอาประกับสนูใส่ไปด้วยครับผมไม่ได้ทำประกับสนู พอเพิ่มประกับสนูเข้าไปก็รู้สึกหนักเลยครับผม วันที่ผม test ผมก็มัดสนูใส่ดื้อๆเลย อาจจะหนักเพราะประกับสนู auto tune ผมก็ได้ครับนี่ประกับสนู auto tune ผม เก็บผมใบหวายก็อยากทำงานแล้วครับ ใบหวายอยากทำงานแล้ว อยากจวดแล้วใบหวาย ไปแล้ว <laughs> หัวตู้ไปแล้วครับผม ไปแล้ว เที่ยงที่รี่เลย ไปแล้วหย่อนอย่างเดียวละทีนี้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ติดลมบนแล้วพี่น้องหย่อนอย่างเดียวเลย ติดลมบนละ เชือกก็กางไว้เรียบร้อยแล้วครับเชือก กางเชือกไว้หมดแล้วเหลือแต่ปล่อย อยู่สูงมากเลย ประมาณเกือบ300 เมตรครับ ไปแล้ว บักหัวตู้สนูหวาย ใบ18 มิล เบิ่งว่าดีพ่อละ3 ชั่วโมงครับ ใต้ดำไหมข้างละ12 เซนถูดินน้ำมันถักเข้ากันขาด ตลอดเนี่ยถือว่าพอธรรมดาครับมื้อเช้าแต่ว่ามันเจอลมโหดเนี่ยผมว่า พอเกิน3 ชั่วโมงก็คือที่ขาดเนาะครับเขาแต่เบิ่งน้ำกันครับผม เขาขาดบ่ย่านครับย่านถ้าใบแตกครับพี่น้องย่านถ้าใบแตก แต่ว่าคันมันแข็งอยู่ครับปีกวาวก็แข็งอ่ะที่บ่โดนปีกก็ได้ โอ้ดังดังเสียงดังครับพี่น้องสนูหวายเนี่ยเสียงดัง ใบ18มิลดังจริงๆขนาดว่าวอยู่ข้างล่างอยู่สูงครับผมเกือบ300 เมตรเสียงดังลั่นถึงนี่เลย เดี๋ยวครั้งหน้าต้องเอาเขาขึ้นอีกครับครั้งหน้าต้องเอาเขาว่าวขึ้นอีก ให้มันก้มกว่านี้นิดนึงครับเพราะว่าว่าวมันแรงมากตอนนี้ จะได้ลดกำลังว่าวลง ครับพี่น้อง ดูความแรงของว่าวกันหน่อยครับ มันจะแรง แค่ไหน อู้ หนักหน่วงครับพี่น้องหนักหน่วง พอๆกับว่าวสองห้องผมเลย แต่ถ้าถามว่าเอียงไม่เอียงครับพี่น้องมันหนักหัวครับ ยังมีอาการหนักหัวนิดนึง ครั้งหน้าต้องขยับหัวลงอีกครับ ครั้งหน้าต้องขยับหัวลงอีก ขยับหัวลงอีกแจ๋วเลยครับผม องศาได้เลยขยับหัวลงอีกนิดนึงมันจะตรงที่รี่เลย หนักประกับสนูนิดนึง หนักประกับสนู สนูดังแน่นอนครับดังสนั่นหวั่นไหวเลย เก๋พี่น้อง เรามาลุ้นด้วยกันตอนเช้าพรุ่งนี้เช้า ว่าจะยังไง ไอหัวตู้ผมมันจะสอดแจ้งหรือเปล่าสำหรับไอหัวตู้ ครับพี่น้องเอาว่าวลงครับผม สนูอาจารย์บุญสมเรียบร้อยไปแล้ว เขาข้างละ12เส้นถักเขากันขาดเอาไม่อยู่ครับ สงสัยรอบหน้าจะได้ใส่ข้างแล้วประมาณ18เส้นครับแต่ไม่รู้เสียงมันจะดังดีหรือเปล่า18เส้นยังไม่เคยลอง หรือไม่ก็ต้อง20เส้นครับผม ได้ชั่วโมงกว่าครับขาดเลยนู่นว่าวหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ข้างบนครับผม หนักสนูว่าวหมุน เดี๋ยวทำการเอาลงครับพี่น้อง มากับพ่อใหญ่น้อยแล้ววันนี้เอาลงยากเติบเดี๋ยวให้พ่อใหญ่น้อยเดินเป็นเพื่อนครับผมก็เอาไม้นี่ครับเอาไม้ลายลง ไปเปลี่ยนสนูแล้วก็จับซัดเอาเลย โอเคครับผม นี่ครับพี่น้องเอาลงมาแล้วครับ เอาลงมาแล้ว ขาดเลย ขาดลุ่ยเลยครับ12เส้น ว่าวก็ควงครับหมุน หมุนไปทางโน้นครับ สนูเฮียบุญสมครับแอ่งแมงอยู่นี่ครับพี่น้อง เก็บผม ขออนุญาตเปลี่ยน ก่อน เอาใบสนูขวดมาละ เปลี่ยนคันด้วย คันเมตร75ครับคันเมตร75เบากว่านี้นิดนึงครับ น่าจะใส่พอดีพอดีเลยเพราะว่าใส่ช่วงหัวค่ำมันมีอาการ เอียงอยู่นิดนึงเอียงอยู่นิดนึง เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตก่อนครับเดี๋ยวค่อยปล่อยขึ้นไป โอ้ ไม่ประสบความสำเร็จครับพี่น้อง ใส่สนูใบ2ไปได้10 นาที ขาดอีกแล้ว ลมมันโหดลมนรกเหลือเกิน ลมนรกแบบนี้ก็ต้องปล่อยว่าวแล้วครับปล่อยว่าวลุ้นพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน เก็บผม เข้าบ้านก่อนครับเชือกว่าว ให้ไปหมุนอยู่ข้างบน อย่างน้อยใบ ขวดมันก็หมุนเบากว่าใบสวายมันหนัก ใบหวายมันหนัก ว่าวหมุนหนักเลยตอนออกมา ตรงนี้ก็น่าจะขาดไปด้านเดิมนะ แต่ว่าวอยู่สูงมากให้มันหมุนอยู่ข้างบน เก็บผมเข้าบ้านก่อนครับเหนื่อย จวดแน่นอน เข้าบ้านพร้อมทีมงานก่อนทีมงานพ่อใหญ่น้อยสายจวด มาครับพี่น้องตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับผม ไอหัวตู้ก็ซอดแจ้งครับไอหัวตู้ เขาสนูขาดไป2 ใบเลยครับเมื่อคืน นี่ครับ ดูหน่อยมีคนมาหลอยเชือกผมป่ะ ไม่มีคนมาหลอยเชือกครับ ผ่านลมมา นรกมาเมื่อคืน จอมสายครับไอหัวตู้จอมสาย สายอย่างเดียวทั้งสายทั้งหมุนครับ ลมบนก็เริ่มเบานิดนึงแล้วครับจะเที่ยงแล้ว ลมบนก็เริ่มเบานิดนึงมันใกล้เที่ยง เดี๋ยวบ่ายๆค่อยเอาลงครับพี่น้องบ่ายๆค่อยเอาลง บ่ายๆค่อยลงครับผมสำหรับไอ้หัวตู้ บินอยู่ข้างบนนะครับประมาณ300 กว่าเมตร โอเคครับผมจวดแน่นอนครับผมจวดแน่นอนโอเคครับผม บ่ายๆค่อยมาลงครับ มาพี่น้องเอาลงแล้วครับผมเอาลงมาละ เอาลงมาละไอหัวตู้ครับไอหัวตู้ นี่ครับสนู ขาดลุ่ยเลยครับไอหัวตู้ ขาดลุ่ยเลย ลมเมื่อคืนหนักมากครับลมเมื่อคืน หนักสุดยอดจริง เจอลมโหดมันก็ต้านไม่ไหวครับสนู คันแข็งยิ่งเปลืองเขาครับคันแข็งๆเนี่ยเปลืองเขาสนูชิบหายครับพี่น้อง คันแข็งนะตัวนี้มีคันแข็งระดับหนึ่งครับใส่ใบพลาสติกใบขวดเนี่ย แข็งปังเลยครับ มันต้องคันเนิบๆหน่อยครับพี่น้อง คันอ่อนพอดีพอดีครับเนิบๆหน่อย ถึงจะต้านลมนรกไหวครับประเภทเขาสนู ใส่เขาหนาไปมันก็เสียงไม่ออกครับพี่น้องใส่เขาหนาไปเสียงก็ไม่ดี เสียงไม่ออก ต้องใส่เขาพอดีพอดีแล้วก็คันพอดีพอดีครับผม สำหรับสนู โอเคครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนเขาสนูก่อนครับ เปลี่ยนเขาสนูก็จะ ซัดขึ้นอีกสักหน่อยครับภาคกลางวัน โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้องป้องไป คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสำหรับไอ้หัวตู้ครับ ผ่านด่านลมนรกแตกมาได้ครับเมื่อคืนไอ้หัวตู้ โอเคครับผมสวัสดีครับ